สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปเป็นดวงงานเงินความรักให้กับชาวราศีมีนนะคะสำหรับชาวราศีมีนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนค่ะ การดูดวงตรงนี้ก็เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะนั้นอาจารย์ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมแล้วก็ ใครที่ลัคนาสถิตในราศีมีนก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็เก็บไว้เป็นพลังนะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ อะไรไม่ดีก็เอาไว้เป็นการป้องกันแก้ไขนะคะ จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นปีนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้าง สี่ไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้า Justice นะคะ สองเหรียญค่ะ เก้าดาบค่ะ สามเหรียญนะคะ หกเหรียญค่ะ สี่ถ้วยค่ะ สิบถ้วยนะคะ ไพ่ของฤาษีนะคะ Hermit นะคะ Strength ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ สองไม้เท้าค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เห็นชัดกันหรือเปล่า จะเลื่อนให้นิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆ อ่ะ โอเคนะคะ ใบแรกเลยเป็นสี่ไม้เท้านะคะ เหมือนกับการมีการเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่ง มีการขึ้นบ้านใหม่นะคะ เปิดธุรกิจใหม่ หรือได้ย้ายไปอยู่ที่ทำงานใหม่นะคะ มีอะไรที่เป็นเรื่องราวน่ายินดีนะคะ ตรงนี้ หรือมีงานเฉลิมฉลองเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ เป็นข่าวดีงานมงคลอะไรต่างๆเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนมกราคม เอ๊ะ หรือชาวราศีมีนได้แต่งงานหรือเปล่า เพราะว่ามีไพ่ของสิบถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่ของครอบครัวนะ เพราะนั้นคนที่มีคู่อาจจะได้แต่งงานกันก็ได้นะคะ ในช่วงต้นเดือนในเดือนมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูพลังงานที่ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ใบนี้นะคะ เป็น เอ่อ The Water Fairy นะคะ เป็นนางฟ้าแห่งสายน้ำนะคะ Feeling and Emotion อาจจะเป็นความรักสุขงอมนะ ถึงเวลาที่จะได้แต่งงานกันก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นช่วงที่แบบ มันมีเรื่องราวดีๆ เป็นอารมณ์ดีๆนะคะ เป็นอารมณ์ของความผูกพันความรักที่มีความมั่นคงต่อกันก็ได้นะคะ พร้อมที่จะพัฒนาเป็นครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ อืม ขึ้นมาก็ความรักดีงามเลยนะ ก็อาจจะมีบ้างนะที่คุณก็ยังรู้สึกมีปัญหาอะไรที่มันเหน็ดเหนื่อยที่มันยังค้างคาใจนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือเปล่านะคะ ใครที่แบบเหมือนถูกถูกโกงหรือว่าถูก เอ่อเอาเงินไปเอาของไปแล้วไม่จ่ายคุณหรือว่าอะไรน่ะนะคะ ต้องพึ่งความยุติธรรมของศาลนะ เพราะนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยน่าจะมีข่าวดีเข้ามาตรงนี้นะคะ ในส่วนของงานเนี่ยคุณก็อาจจะยังมีแบบเรื่องราวที่ต้องเหนื่อยต้องทำให้คิดมากนะ มีทั้งเก้าไม้เท้ามีทั้ง เอ่อเก้าดาบนะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็มารันธุรกิจ หรือบางคนที่เจอปัญหาทำร่วมกับหุ้นส่วน หุ้นส่วนโกงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในที่สุดคุณจะตัดสินใจแล้วก็ นะคะ คุณจะเลือกเลือกที่จะออกมาทำธุรกิจของตนเอง ถึงแม้ว่าเงินทุนอาจจะน้อยนะคะ ต้องหมุนเงินหรืออะไรต้องลำบากหน่อย แต่ว่าทำแล้วสบายใจ ถามว่าทำแล้วดีไหม การปรับเปลี่ยนตรงนี้ทำแล้วดีนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ตามมาคือหกเหรียญน่ะนะคะ คุณมีเงินที่จะเอา กลับมาช่วยเหลือครอบครัวหรือใครที่ให้คุณหยิบยืมเงิน แล้วก็มาช่วยเหลือคนอื่นๆ ญาติพี่น้องคนอื่นๆ ที่เขาเดือดร้อนได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วความที่เป็นคนคุณเป็นคนที่มีฝีมือเป็นมีพรสวรรค์นะ แล้วพอมารับงานตรงนี้รับเองเนี่ยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะคะ อือหือ สำหรับตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหา มันมีความไม่พอใจอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะมีการปรับจูนกันได้นะคะ มีหกถ้วยเข้ามา มันจะมีการให้อภัยให้โอกาสกันนะคะ เราก็ทำให้เกิดความเข้าใจกันจนถึงขั้นที่แบบเหมือนแต่งงานกันนะคะ หรือใครที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วนะ แก้ปัญหาแล้วทำให้มีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ใช้เหตุผลต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่แบบใช้เหตุผลใช้การรับฟังใส่ใจเรื่องความรู้สึกอะนะคะ หรือไปปฏิบัติธรรมกลับมาแล้วก็แบบรู้สึกแก้ปัญหาชีวิตครอบครัวได้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ มีไพ่ของฤาษีขึ้นมานะ เป็นเดือนที่มันมีการปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วคุณน่ะจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ คุณสามารถที่จะเหมือนไปคุยนะคะ กับคนที่เขาแบบไม่เห็นด้วยกับคุณ หรือว่าเขาเป็นลูกหนี้คุณหรืออะไรตรงเนี้ย ให้แบบ ให้ความร่วมมือกับคุณได้อะนะคะ หรือคุยกับลูกค้าใครที่แบบเหมือนดุดุจะเอาเรื่องเอาราวแต่คุณไปเจรจาด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ เขาให้ความร่วมมือกับคุณ คุณทำถูกแล้ว <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ กลับกลายเป็นว่าดีนะคะ มีความสามารถในการเจรจาต่อรองการสื่อสารนะ มีพลังในตัวที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ในช่วงเดือนมกราแล้วก็แก้ปัญหาได้ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็คำพูดที่อ่อนโยนนะคะเหมือนซื้อใจอ่ะ คนที่ไม่พอใจคุณ คนที่กำลังจะขัดแย้งหรือมีปัญหากับคุณได้นะคะ หรืองอนง้อคนรักนะคะ งอนง้อคู่ครองคุณได้สำเร็จนะคะ ทำให้เขากลับมารักคุณได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้ากรณีที่มีปัญหากันอยู่นะ อืม ท้ายที่สุดแล้วนะ ปลายเดือนคุณก็ยังมองหาโอกาสที่จะ สร้างเป้าหมายชีวิตที่มันแบบ มันไปได้ไกลกว่าเดิม มันมีความก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้สองไม้เท้า มีความรู้สึกว่าอยากจะต่อยอดความสำเร็จอะไรที่มันให้มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณเริ่มจากธุรกิจเล็กๆอ่ะ เหมือนอาจจะแบบเหมือนค่อยๆขยับขยายธุรกิจไปก็ได้นะคะ ค่อนข้างมีโอกาสที่ดีนะ อืม เหมือนความสำเร็จมันค่อยๆมาแก้ปัญหาไปได้ทีละเปาะทีละเปาะนะคะ จากที่รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน ก็ปัญหาทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายนะ เหนื่อยต้องหมุนเงินต้องคิดมากต้องจัดการนู่นนั่นนี่ พอค่อยๆจบปัญหาไปได้นะ สิ่งดีๆเนี่ยมันมีเข้ามาเลยนะคะทั้งในเรื่องของเงินทองความสุขในครอบครัวนะคะ เหมือนคุณเติบโตขึ้นทางอารมณ์ก็ได้นะคะ มีไพ่ของฤาษีเข้ามาทำให้คุณรู้จักสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ ขอดูพลังงานที่มาพร้อมกับสองไม้เท้า happiness อ่า คุณแบบค่อยๆแก้ปัญหาจนแบบรู้สึกว่ามันโอเคแล้วมันลงตัวแล้วชีวิตเป็นแฮปปี้แล้วนะคะ มีความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ครอบครัวความรักคุณก็โอเคเลยนะคะ ตรงนี้นะ <laughs> การเงินก็โอเคนะ เพราะนั้นเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนชีวิตการแก้ปัญหาต่างๆในเดือนมกราคมนะ แต่ปรับแล้วดีแล้วท้ายที่สุดคุณก็มีความสุขกับมันนะคะ ไหนดูเรื่องของนักเรียนนิสิตนักศึกษาหน่อยนะคะ อืม ใครที่กำลังแบบว่าจะ เขาเรียกว่าอะไร admission หรืออะไรนะ เหมือนบางทีเหมือนรู้ข่าวแล้วล่ะนะคะ ว่าจะได้ไปเรียนต่อที่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่พึงพอใจเป็นข่าวดีเข้ามานะคะ หรือมีการไปดูสถานที่ไปอะไรมาเรียบร้อยแล้วหรือแล้วหรือเปล่านะคะ มีการเตรียมตัว มีการแบบเหมือน เอ่อ เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะต้องไปใช้ชีวิตตรงนั้นนะนะคะ แต่ว่าบางคนนะเหมือนกับสองจิตสองใจนะ อยู่ไกลพ่อแม่ก็กังวลนะ ก็คิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ อาจารย์รู้สึกว่า คุณเนี่ยพร้อมนะ มีความพร้อมที่จะไป เพราะว่าเหมือนกับมีคนให้กำลังใจอ่ะ แล้วคิดแบบเออ ถึงจะไปอยู่คนเดียวนะ ก็เดี๋ยวก็มีเพื่อนมีอะไรนะ คุณก็ค่อยๆเข้าใจปัญหาได้ หรือในพี่ๆนะคะ นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เรียนเรียนอยู่แล้วนะ อาจจะมีปัญหาอะไรที่มันเข้ามาที่ต้องแก้ไขในเรื่องของการทำโปรเจกต์ การทำงานร่วมกันหรืออะไรตรงนี้นะคะ อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับเพื่อนกับคนที่ร่วมทำตรงนี้บ้างนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะมีการปรับจูนนะ ให้ความเข้าใจ เอ่อ ความต้องการของคุณแล้วก็ทุกๆฝ่ายเนี่ยมันมาจูนกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยการเจรจาต่อรองหรือมีคนที่เข้ามาเป็นกาวใจก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ตรงนี้คุณสามารถทำงานกลุ่มให้มันลุล่วงไปได้ แล้วก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะร่วมงานได้ร่วมงานกันได้ต่อไปนะคะ อืม ท้ายที่สุดก็มีความเข้าใจกันนะคะ ในหมู่เพื่อนในหมู่คนที่ เอ่อ เป็นรุ่นพี่หรือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออะไรตรงนี้นะคะ โอเคนะ จบได้ดีนะ เอิ่ม ขอดูความรัก ความรักของคนมีคู่ อาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้เคลียร์นะคะ คนที่เป็นแฟนแฟนกันไม่มีโอกาสได้แต่งงานกันนะ งั้นอาจารย์ขอดูคนโสดดีกว่านะคะ คนโสด ความรักคนโสดเป็นอย่างไร มีราชาดาบเข้ามานะคะ อัศวินดาบ <laughs> ยังไงราศีมีนหรือว่าคู่ของคุณที่คุณจะได้เจอเป็นชาวธาตุลมเอาดาบอีกแล้วนะคะ แปดดาบ Lover โอ้จริงด้วยอ่ะ อือฮึ อาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือว่าชาวราศีเมถุนนะ ธาตุลมก็มีกุมเมถุนตุลนะคะ Lover ขึ้นมาอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนนะคะ ตรงนี้ อืม คู่ <laughs> คู่กรณีคู่รักของคุณ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ อ่า มีธาตุน้ำด้วยกันนะคะ มีนกรกฎพิจิกเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าคนโสดอาจจะเจอคนที่แบบเหมือน เข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะมีคนที่ เหมือนเขาแอบชอบคุณอยู่แต่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ แต่ว่าคนนี้อาจจะไม่ได้แสดงออกแต่ว่าคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ แต่คนที่อายุเท่ากับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะอายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบแสดงออกเยอะเข้ามาขายขนมจีบนะคะ แล้วก็มีคนที่แบบเหมือนมีความโรแมนติกอะค่อยๆเข้ามาอย่างอ่อนโยนนะ แล้วคุณเหมือนจะชอบคนเนี้ย <laughs> ชอบความเป็นถ้วยนะ เพราะว่าอยู่ติดกันกับ Lover นะ อืม เหมือนค่อนข้างแบบมีตัวเลือกเยอะนะ ความรักของคนโสดนะคะ อืม แต่ว่าในท้ายที่สุดอาจารย์รู้สึกว่าคุณจะชอบคนที่มีความโรแมนติก มีความอ่อนโยน มีความเข้าใจคุณนะ ในท้ายที่สุดคุณจะเลือกคนนี้นะคะ สำหรับความรักของคนโสดนะ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีโอกาสพัฒนาหรืออะไรไหมในเดือนหน้านะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูให้กับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวยังไงความรักที่เป็นรายละเอียดเลย เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปความรักล้วนๆ อ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Temperance มีเก้าเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญ แปดไม้เท้า The World อืม เหมือนในช่วงนี้นะคะ ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จากที่แบบเหมือนอยู่ห่างกันต่างคนต่างทำกิจกรรมอะไรที่ตัวเองชอบนะ เหมือนกลับมาจูนกันมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันได้มากขึ้นนะคะ เป็นเจ็ดถ้วยเหมือนอย่างที่เคยคิดฝันไว้เคย เอ่อ วางแผนร่วมกันไว้นะคะ หรือได้มาเจอหน้ากันก็ได้นะคะ มีแปดไม้เท้าไพ่ของการเดินทาง แล้วก็พอเจอกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ที่มันแบบเหมือนมีความมั่นคงมีความ คอมมิตเมนต์ร่วมกันน่ะนะคะ หรือมีโอกาสนะที่ ความสัมพันธ์ตรงนี้จะพัฒนามีความชัดเจน แล้วก็ อาจจะได้แบบมาเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ มีคอมมิตเมนต์ร่วมกัน หรือบางคนเป็นรักทางไกลมาจากต่างประเทศก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ต่างประเทศนะตรงนี้นะ อืม <laughs> เป็นเรื่องราวดีๆนะคะตรงนี้นะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะ มีเก้าดาบนะ ระวังโรคเครียด คิดมาก นอนไม่หลับนะคะ ปวดหัว เป็นไมเกรนอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ หรือว่าการบาดเจ็บจากการใช้ร่างกายในการทำงานอะไรต่างๆตรงนี้นะคะ อุบัติเหตุก็ระวังไว้นิดนึงนะคะ อืม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ อืม ตรงนี้อาจารย์รู้สึกเหมือนโอเคแล้วนะคะ ครบแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ ในช่วงต้นปีนะคะ ควรไหว้หรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพองค์ใดนะคะ พระศิวะนะคะ อืม พระศิวะก็มีดวงตาที่สามด้วยนะคะ ไปขอพรในเรื่องที่เราอยากรู้หรืออะไรตรงนี้นะคะ ขอพลังจากท่านนะคะ พลังความสำเร็จโชคลาภความร่ำรวยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบในวัดแบบวัดแขกหรืออะไรตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูปปั้นพระศิวะนะ หรือว่าไปขอพรกับรูปปั้นนะคะ ของพระพุทธเจ้าปางต่างๆนะคะ เป็นปางประจำวันเกิดของคุณก็ได้นะคะ ในพื้นที่ที่คุณอยู่นะ ใน ในวัดที่อาจารย์คิดว่าหาไม่ยากเลยนะคะ ในวัดที่คุณเนี่ยไปสักการะบูชาไปขอพรได้นะคะ ตรงนี้นะ อีกหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นสำหรับคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ เป็นนักบุญที่คุณนับถืออยู่ เป็นนักบุญผู้หญิงด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อืม เป็นแม่ชีเทเรซาหรือเป็นใครก็ได้นะคะ ที่คุณแบบว่าให้ความเคารพนับถือนะคะ ที่เป็นนักบุญในศาสนาคริสต์นะคะ อ่า ก็จะได้แบบมีกำลังใจนะ มีพลังใจ มีศรัทธาในการใช้ชีวิตนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวราศีมีนนะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีมีนมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เอ่อ ไพ่บอกว่าเป็น Dragonfly นะคะ Emergence Emergence นะคะ เป็นการ เหมือนกัน ปรากฏขึ้นน่ะ การปรากฏขึ้นของสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันเป็นจริงนะ ฝันของคุณเนี่ยน่าจะได้เป็นจริงนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้แล้ว มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ อย่างน้อยที่สุดคือมันรูป มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ มันใกล้ความจริงอะนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำนะคะ ใครที่มีความฝันอะไรนะคะ ตั้งใจทำนะ มีโอกาสที่จะเป็นจริงแล้วนะคะ Volcano อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ที่ทำให้คุณต้องคิดมากเนี่ย เก้าดาบหรืออะไรตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวพอหลังจากมันผ่านปัญหาตรงนี้ไปเนี่ย เรื่องราวดีๆมันก็จะเข้ามานะคะ อืม อืม Wolf Instinct นะคะ เป็นเรื่องของสัญชาตญาณนะคะ ตรงนี้ก็คือต้องระวังนะ สำหรับ เอ่อ บางคนที่อาจจะเหมือนคิดไม่ดีกับเรานะคะ หรือว่าในแง่ของ inner world ในแง่ของตัวเราเนี่ย มีสัญชาตญาณบางอย่างอะไรที่บอกกับเราว่าในสิ่งนี้อาจจะเป็นอันตรายหรือไม่ควรทำนะคะ มันต้องเชื่อในสัญชาตญาณตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ขออีกหนึ่งใบดีกว่า Invocation นะคะ Ceremony เหมือนกับเป็นพิธีกรรมนะ คุณอาจจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือไปแก้บนหรือทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบว่า เอ่อ มีกำลังใจนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นสายมูนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณชาวราศีมีนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามนะ ก็ขอให้ปีใหม่นะ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะคะ สำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะ คิดหวังอะไรก็ขอให้สำเร็จสมดังใจนะคะ ขอให้มีปาฏิหาริย์มีโชคช่วยเข้ามานะคะ อะไรที่ร้ายๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วนะคะ แล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ ให้มากมากกว่าที่คุณแบบว่าต้องเสียไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ